ไปจ้า ฝนตกเมื่อคืนนะอาจจะชื้นแฉะนิดนึง ร้านนี้ยังไม่เปิดอ่ะเปิดแล้วนี่นะ เปิดแล้วนี่นะ open open ร้านชานะร้านชา จี ดับเบิลยู ที ร้านชา ส้มตำเด้อชื่อร้านดีนะ ส้มตำเด้อ น่าจะเปิดตอนเย็น สิบเอ็ดโมง ขายอาหารเที่ยงคนออฟฟิศ ตรงนี้จะมีร้านลูกชิ้นปลากับน้ำปั่น ปั่นเพื่อสุขภาพผลไม้สกัด วันนี้เดินผ่านอย่างเดียวเลยย่า <laughs> วันนี้ย่ากินอิ่มมาแล้ว แล้วก็มาส่งหลานแล้วก็มาเดินต่อจ้า ฝั่งนู้นก็จะมีร้านขายข้าวแกงขายกับข้าวอยู่นะ เนี่ยในซอย ซอยศาลาแดง อันนี้จะเป็นศูนย์ ศูนย์เกี่ยวกับ เป็นออฟฟิศน่ะ เออบริษัทออฟฟิศอยู่ข้างในบนนี้เยอะเลย คนทำงานก็ยังเดิน ขวักไขว่กันอยู่นะยามเช้า เฉอะแฉะนิดนึงจ้าฟุตบาทกระเดิดกระเดิด เห็นแต่รถเห็นแต่คน เดี๋ยวเราข้ามไปดูฝั่งนู้น ไม่ใช่ ข้ามยากข้ามยากนิดนึงเพราะว่ามาอยู่ตรงทางแยกพอดี เดี๋ยวเราจังหวะเราจังหวะ เราจังหวะข้ามถนนกันค่ะ รถเยอะหน่อยนะนี่รถเยอะในซอย เตรียมตัวพร้อมโย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืมค่ะ ขอบคุณเจ๊พรขอบคุณน้อง เข้ามาดู นี่เป็นสีลม แกรนเทอเรสนะ สีลมแกรนเทอเรส แกรนเทอเรสเนี่ย นี่ตึกสูง ก็เป็นออฟฟิศแล้วก็เป็น น่าจะเป็นเอ่อ ออฟฟิศต่างๆเนาะ ตรงนี้ค่ะมีร้านกับข้าวมีร้านกับข้าวร้านข้าวหมกไก่อาหารเชิง ในแนวอิสลามหรือเปล่าอิสลามช่วงนี้ถือบวชหรือเปล่าไม่รู้นะย่าได้ข่าวอยู่ เนาะ แล้วก็ริมถนนริมฟุตบาท เดี๋ยวไปดูตรงนี้อีกนิดนึงนะเจ๊พรนะไป ไปตรงนี้อีกนิดนึงปึ๊บ ตรงนี้แฉะๆหน่อยนะลื่นๆระวัง ฝนตกเมื่อคืนนี้ก็จะมีน้ำเจิ่งนองบ้าง บางทีก็จะเป็นน้ำที่ไหลจาก เอ่อตัวหลังคา เนาะ เพราะว่าบางคนเขาทำมันนี่ไว้ระเบียงมีระเบียง ระเบียงรับน้ำฝนอย่างเงี้ยเออลงมาฝน สวยมาก มอเตอร์ไซค์เขาจะมาวิ่งวินกันนะ คนก็จะมาต่อแถวขึ้นวินกัน ไปทำงาน ระวังฝนจะตกอีกไหมเนี่ย ครึ้มครึ้ม แดดครึ้มครึ้ม เดินกันต่อ อึ๊บ ยายให้ทำบุญนะมียาหม่องให้ <laughs> ไปต่อจ้าเพื่อนๆ อันนี้ผลไม้ ผลไม้ไทยอะไรเอ่ย ชมพู่ฝรั่ง น่ากินน่ากิน อันนี้ เอ่อ อะไรนะ โตเกียว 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 คนสีลมที่ชอบมีโตเกียวเยอะ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณน้องพร ขอบคุณ ทุกแรงใจนะ ขอบคุณมากๆ นะ นี่สีลมสโตร์ สีลมสโตร์ ชมบรรยากาศยามเช้า ของกินสตรีทฟู้ดยามเช้า เดี๋ยวอีกประมาณสัก ห้านาทีเดี๋ยวย่าก็ลงแล้ว นะ เดินชมปากซอยกัน ปากซอยมีอะไรอีก โอ้ยพวงมาลัยสวยๆ ยี่สิบแปดใช่ไหม ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ อ๋อ นี่หมูทอด ทอดในหม้อ ทอดในหม้อ ระวัง ระวังฝาท่อจะกระเดิด กระเดิด กระเดิด ขออนุญาตนั่งพักตรงนี้แป๊บนึง เออ นั่งดูร้านก่อน ค็อกคิว ด็อกคิวเลส ขอบคุณนะจ๊ะ แบล็คเบอร์รี่ คอฟฟี่ ช็อป อืม เดี๋ยวก็อีกห้านาที ห้านาทีพอดีย่าลง เอ่อ ตัดเป็นวิดีโอแป๊บหนึ่งนะ ไปต่อจ้าเพื่อนๆ เดินต่อ มันก็จะย้อนหลังห้านาทีเลย ยี่สิบห้า สามสิบ อ่ะ ต่อ ครับ